えますか見えますかเห็นไหมเอ่ย เห็นนะ มาลุยค่ะ เราจะท่องทั้งหมด หนึ่งร้อย คำนะ 好き好き好きな好きなชอบ大好きな大好きなชอบมาก รักมากนะ嫌いな嫌いなเกลียด ไม่ชอบ嫌い嫌い嫌いなเห็นปะ ถ้าไม่ท่องนะมาเราจะเข้าใจ嫌いอี嫌いอีลงท้ายด้วยอีจะกลายเป็นคุณศัพท์อีไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอาใหม่นะใหม่นะ好きな好きなชอบ大好きな大好きなชอบมาก รักมาก嫌いな嫌いなเกลียด คือ嫌いมันแปลว่าเกลียด แต่ว่าพอเกลียดมันก็จะดูแรงไป เอาเป็นไม่ชอบเลยแล้วกันอุ้ยฉันไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบแบบ เออ ก็เกลียดนั่นแหละ เออ จะเป็น嫌いな嫌いなนะ ต่อไป大嫌いな大嫌